ลุยกันเลยนะยกสองนะ เมื่อกี้พักกันยกหนึ่งนะพักเก็บมัน มาลุยต่อเลยทีนี้ กับหนุ่มๆเสื้อแดงนะทีมงาน ทำหน้าที่เป็นคนยกมันขึ้นรถตักนะฮะ เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะแต่ใส่เสื้อแดงนะ พอได้สัก ประมาณหนึ่งก็มาเทจากข้างหลังไปนะ แล้วค่อยไปเสริมตรงข้างหน้านะว่าอย่างนั้นนะ กับคุณพี่เสื้อเหลืองของเรานะฮะ ทำงานกัน กระฉับกระเฉงนะรวดเร็ว ฝีมือนะฮะ การทำงานระดับ ชำนาญการเลยนะฮะ ขนาดนอนเนี่ยยังละเมอว่าหยิบหัวมันเลยนะ <laughs> ความเชี่ยวงานขนาดไหนนะฮะคิดดูเลยนะฮะขนาดนอนละเมอนี่ต้องหยิบหัวมันข้างๆที่นอนมาเลยนะฮะ <laughs> พอหยิบโดนนะเอ๊หัวมันอันนี้ทำไมมันแข็งๆนะ <laughs> ลุงกำนันมาเก็บมันช่วยนะวันนี้ เดินมานู่นแล้วนะฮะ ลุงกำนันของเรานะฮะ เดินมานู่นแล้ว ไม่พูดไม่จานะลุงกำนันของเราผมว่าอย่าไปยุ่งกับแกดีกว่านะ <laughs> คนขับก็ต้องรู้งานนะฮะมุมไหนเต็มไม่เต็มนะฮะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับทีมยกมันขึ้นใส่ปุ้งกีนะฮะ ไม่ต้องได้เดินอ้อมรถนะฮะฝั่งซ้ายมันไม่เต็มก็เอาฝั่งซ้ายเข้าหาคนยกนะฮะทีมงานเขาทำงานกันอย่างสอดคล้องกันดีนะฮะ เนี่ยพอเงี่ยงขวามาก็จะยกเข้ามาเบี่ยงมาเงี่ยงขวานะฮะ คนยกก็จะไม่ต้องได้เมื่อยมากนะฮะยกขึ้นก็เทเลยไม่ต้องเดินนะ เต็มแล้ว ดูลุงกำนันนะเหมือนแกไม่ได้นอนมาทั้งคืนนะ สงสัยเมียจะละเมอหยิบหัวมันนะเมื่อคืน <laughs> ดูหน้าตาแกไม่ได้นอนนะเมื่อคืนสงสัยจะ เมียจะใส่ชุดนอนแต่ไม่ได้นอนนะฮะ <laughs> ตามติดไปเลยนะฮะ ดูบรรยากาศการทำงานของเจ้า5018นะฮะ แทรกเตอร์คูโบต้า50แรงม้านะฮะ อันนี้ถ้า มือไม่ฉมังนะฮะฝาข้างเนี่ย มียับยุยี่นะ <laughs> ต้องมีชนมีเกี่ยวกันบ้างนะฝาข้างถ้ามือไม่ฉมังนะ ครับ อีกมุมหนึ่งนะฮะ ทีมงานสาวๆของเรานะมุมนี้ ก็ทำไปเรื่อยนะฮะก็ทันกันพอดี กับรถตัก ก็ต้องขึ้นไปเหยียบนะบอก <laughs> ขึ้นไปเหยียบนะ เหมือนมันจะไม่หมดนะต้องขึ้นไปเหยียบแล้ว เหยียบอัดลงไปนะ เอา เหยียบอัดลงไปเรื่อยนะไล่ตามซอกตามมุมนะรถตักมันจะเทได้ไม่เต็มนะต้อง คนขึ้นไปเหยียบอีกทีนะฮะ นิ่มนิ่มนิ่งนิ่งนะฮะ ฝุ่นตลบ <laughs> ฝุ่นเยอะมากเลยนะอ้าวเดี๋ยวดูอีกเก็บภาพมุมบนอีกมุมหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็รับหน้าที่นะ เป็นคน บรรจุให้เต็มนะ เต็มพอดีบ่
เราอัดเราคนนี้
วันนี้นะฮะเหมือนจะ มีการต้องอัดกันแล้วนะฮะ เหมือนจะปริมาณที่มันเกินนะฮะ ปริมาณเหมือนจะไม่หมดนะฮะต้องอัดกันเลย การวิ่งออกจากไร่กับ120แรงม้าไม่ใช่ปัญหานะกับเฟืองท้ายขนาดใหญ่ ออกไปสบายๆเลยนะฮะ ถอยมารับมันอีก ฝั่งหนึ่งนะฮะ กับเส้นทางที่ได้เตรียมกันไว้ เข้ามาแล้วนะฮะก็คือ ทางนั้นนะฮะที่เตรียมกันไว้ตั้งแต่แรกนะฮะ ก็คือคำนวณแล้วว่ามันต้องมารับมันที่จุดนี้นะฮะก็คือต้องพอดีเป๊ะๆนะฮะ มาเรื่อยนะฮะถอยมาเรื่อย วันนี้นะฮะลุงกำนันของเรานะฮะเดินอย่างกระฉับกระเฉงเลยนะฮะ เดินไวมารู้โด เดินไวมารู้โดโยนนะ <laughs> ดูนะฮะ อันนี้นะฮะตะกร้าลอยเลยนะฮะผมถ่ายไม่ทัน <laughs> ดูนะฮะ คิดว่าผมต้องควรเข้าไปสัมภาษณ์แกไหมนะ <laughs> ดูนะฮะเข่งแกเกลี้ยงมาเลยนะฮะจะโดนหัวใครผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ด้วยการประสบการณ์การเคลี้ยงเข่งที่ชำนาญงานของลุงกำนันเรานะฮะ จะเอาให้เฉียดหัวใครก็ได้นะ <laughs> บอกว่างั้นเลยนะฮะ จะเอาให้เฉียดหัวใครนี่สั่งมาเลยนะฮะได้เลยนะฮะจะเอาให้ห่างมากห่างน้อยนะฮะ สั่งได้เลยด้วยประสบการณ์การเคลี้ยงเข่งที่ยาวนาน ผมว่าลุงกำนันแกเดินมาแถวนี้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยนะผมต้องเดินออกก่อนนะ <laughs> เพราะว่าดูท่าทางแกจะเดินไปหาเข่งอีกแล้วนะฮะ ผมต้องหลบมาอีกฟากหนึ่งของหน้างานนะฮะ มาลุยกันต่ออีกนะฮะวันนี้ <coughs> ต้องเดินห่างๆลุงกำนันนะ อย่านะฮะ แล้วอันตรายมันจะเกิด <laughs> อย่าให้แกเดินเข้าใกล้เข่งทีเดียวนะฮะ น่าเห็นไหมนะฮะต้องระวังผมจะหลบแล้วนะ <laughs> ผมว่าแล้วนะฮะลุงกำนันนะฮะวันนี้ ต้องระวังนะฮะอย่าให้แกเข้าใกล้เข่งนะฮะ <laughs> กับอีกหนึ่งบรรยากาศความเฮฮาของหน้างาน กับทีมงานเสียสุรัตน์นะฮะ วันนี้ ผมเจอเข่งไปหนึ่งเข่งนะ <laughs> ผมต้องหลบออกมาไกลๆแล้วนะฮะเพราะว่าแถวนั้นมันเข่งเยอะนะฮะ ลุงกำนันแกไปใกล้เข่งมากเลยตอนนี้ ก็ค่อยๆเขย่านะเขย่าให้มันลง ให้มันหลุดออกจากปุ้งกีนะ ก็มี รถเล็กรถใหญ่นะฮะลานมันก็อยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วแต่ใครจะชอบนะฮะ ก็จะมีรถบรรทุกมัน เล็กๆนะฮะเป็นรถอีแต๊กนะฮะ เอาวิ่งมาเรื่อยบรรทุกมาเรื่อยนะ ส่งลานใกล้ <laughs> ไปแล้ว นั่นก็เต็มลำนะ ก็น่าจะได้เป็นตันละ อยู่ข้างบนก็คอย ไล่เรียงเหยียบอัดไปเรื่อยนะฮะให้มันเต็มทุกซอกทุกมุม มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการบรรทุกนะฮะ เอาเลยมาแล้ว ค่อยๆเขย่าค่อยๆเทออกนะฮะ พอมันเต็ม